รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้รายการเรื่องเล่าเอาม่วนของเรานะครับ ก็ได้เชิญอาจารย์จืดนะครับ มาเล่าเรื่องม่วนๆให้เราได้ฟังนะครับ ซึ่งเรื่องวันนี้เนี่ย จะเป๋นเปิ้นฮ้องว่าตำนานตี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งเป๋นเรื่องจริงนะครับ ตี้มีในพระไตรปิฎก ถ้าท่านฟังแล้ว ท่านอาจจะอยากเป๋นอยากได้ในสิ่งที่อาจารย์จืดก่ำลังจะเล่าหื้อฟังนี่ก็ได้นะครับ อาจารย์จืดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องตี้จะมาเล่านี่เป๋นเรื่องอะหยังครับผม
เอา วันนี้เราจะมาอู้เรื่องของคำว่าพระเจ้าจักรพรรดินะครับผม
พระเจ้าจักรพรรดิ
แม่นครับ
หมายถึงพระพุทธเจ้าไง
อ๋อ บ่ใจ้ครับ อันนั้นเป๋นพระพุทธเจ้าเป๋นผู้เลิศในทางด้านทางธรรมเนาะ
อ๋อ แล้วไอ้พระเจ้าจักรพรรดินี่คือ
พระเจ้าจักรพรรดิคือผู้เป๋นเลิศทางโลก
อ๋อ เป๋นเลิศทางโลก
ครับ ก็คือสุดยอดทางธรรมเนี่ย เฮานึกถึงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ
เออ แม่นครับ แม่น
แต่ถ้าสุดยอดทางโลกเนี่ยคือพระเจ้าจักรพรรดิ
หมายความว่าเป๋นคนตี้ใหญ่ตี้สุดในโลก
ก็ประมาณนั้น จริงบ่ใหญ่แค่ในโลกเนาะ ใหญ่ไปถึงโลกอื่นๆ ด้วย
ฮะ หมายถึงโลกอื่นนี่คือ
ก็คือ
ภูตผีปีศาจไง
เอา บ่ใจ้ หมายถึงว่าในจักรวาลเฮาเนาะ เฮาต้องยอมรับอย่างว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นอกเหนือจักรวาลที่เฮาอยู่
อ๋อ หมายถึงมนุษย์ต่างดาว
ก็จะว่าจะอั้นก็ได้ แต่เรียกว่าเป๋นคนที่อยู่ในอีกทวีปหนึ่งหรืออีกโลกหนึ่งดีกว่า
โอ้ ท่านผู้ชมครับ บ่ใจ้แค่ใหญ่เฉพาะตี้โลกเฮา ยังใหญ่ไปถึงดาวอื่นด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้รบกวนอาจารย์จืดลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าอู้ถึงคำว่าพระเจ้าจักรพรรดินะครับ บางคนอาจจะเกยได้ยินผ่านหูผ่านต๋าพ่อง
ครับ
บางคนอาจจะบ่เกยได้ยินเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้ายุคปัจจุบันอาจจะเคยได้ยินคำว่าพระคาถามหาจักรพรรดิเนาะ
อ๋อ คาถาพระมหาจักรพรรดิเออ
ครับ
นี่เกยได้ยิน
คาถามหาจักรพรรดิก็อย่างตี้บางคนทราบแล้วก็คือเป๋นบทหรือพระคาถาตี้หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเปิ้นเป๋นคนแต่งขึ้น
รจนาขึ้นมา
แต่งขึ้นครับ
ครับ
ก็จะอู้ถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าปางพระมหาจักรพรรดิ
พระพุทธเจ้าปางพระมหาจักรพรรดินี่คืออย่างไรครับ
ก็คือในตำนานนี่เปิ้นบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการปราบทิฏฐิมานะนะครับ ของท้าวชมพูบดี
คือพระพุทธเจ้าจะไปปราบท้าวชมพูบดีและท้าวชมพูบดีมันเป๋นใผ
ใช่ครับ ก็คือเป๋นกษัตริย์สมัยก่อน แต่ว่า
อ๋อ เป๋นคนนะกะ
แต่ว่าเป๋นกษัตริย์ตี้มีบุญ แต่ว่าเป๋นคนเกเรเนาะ เป๋นคนเกเร
อ๋อ เป๋นกษัตริย์ตี้มีบุญแต่เกเรหน่อย อยู่ในโลกมนุษย์เฮาเนี่ย
อยู่ในโลกมนุษย์เฮา
อ๋อ
แล้วก็ไปคอยหาเรื่องหาราวคนไปทั่ว
อ๋อ ครับ ครับ
จ๋นมาวันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอนะครับ พระเจ้าพิมพิสาร
ครับ ครับ
แต่ก็บ่สามารถจะทำอันตรายพระเจ้าพิมพิสารได้ เนื่องจากว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่าเป๋นวาระอันควรแล้ว ท่านก็เลยนะครับ ต้องการปราบทิฏฐิมานะของท้าวชมพูบดี
ก็คือพระมหากษัตริย์องค์เนี้ย
ใช่ นะครับ ก็เลยโดยใช้พระอินทร์เนาะ แป๋งก๋ายไปเป๋นราชทูต
หื้อพระอินทร์ พระพุทธเจ้าไว้นะ ครับ หื้อพระอินทร์แป๋งก๋ายเป๋นทูต
ครับ ไปเจิญท้าวชมพูบดีมา
มาหา มาตี้ไหนครับ
มาหาพระพุทธเจ้า
อ๋อ ตี้ไหน ตี้วัดก่ะ เวฬุวันก่ะ
วัดเปิ้นน่ะ เชตวันมหาวิหาร
อ๋อ เชตวัน เออ ครับ
แต่ว่าพอมาถึงเนี่ย คือเปิ้นก็เนรมิตทุกอย่างในวัดน่ะ หื้อกลายเป๋นบ้านเป๋นเมืองหมด
อ๋อ ก็คือเป๋น ถือว่าเป๋นเมืองเมืองนึ่งไปเลย
ใจ้ครับ แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็แป๋งก๋ายเป๋นพระมหาจักรพรรดิ
อ๋อ ก็คือเป๋นพระเจ้าของตี้หั้น เป๋นมันกษัตริย์ของตี้หั้น
เป๋นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ตี้สุด เอาง่ายๆ
เออ เออ ครับ ครับ
ก็สุดท้ายก็ท้าวชมพูบดีนี่ก็พ่ายแพ้เนาะ
พ่ายแพ้นี่คือ
พ่ายแพ้ในก๋านทดสอบทุกอย่าง บอกว่าเปิ้นจะใจ๊ฤทธิ์อย่างใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สามารถปราบปรามได้
อ๋อ คือพระอะหยังก่อกี้
ท้าวชมพูบดี
ท้าวชมพูบดีเนี่ยเป๋นกษัตริย์
ครับ
แล้วเปิ้นมีฤทธิ์
มีฤทธิ์
เปิ้นเก่ง
มีของวิเศษ เอาง่าย มีของวิเศษ
อ๋อ ของวิเศษ ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็หื้อพระอินทร์เนี่ย
ครับ
ไปเชิญเปิ้นมา โดยพระอินทร์แป๋งก๋ายไป
ใช่
เชิญเปิ้นมาหาพระพุทธเจ้า
ครับ
โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เนรมิตเมืองขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เนรมิตตั๋วเปิ้นเป๋นพระมหากษัตริย์ตี้ครองทั้งหมดนี้
ใช่ ครับ
แล้วก็มาลองปะทะกั๋นดู
ก็คือท้าวชมพูบดีเนี่ยก็คือเห็นแล้วก็ยังมีความกล้ายังซ่าอยู่เนาะ
เออ เออ
ยังบ่ยอมลงหื้อ
อ๋อ คือแก๊นแล้วก็ยังบ่ยอมเนี่ย
ก็พอเจิญมาก็ยังมีความกระด้างกระเดื่อง
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยหื้อว่าท้าเลย คุณจะมีฤทธิ์มีของวิเศษอย่างเอามาใจ๊หมดเลย
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายก็สู้บ่ได้
สู้พระพุทธเจ้าบ่ได้
พอสู้บ่ได้เสร็จก็เลยพ่ายแพ้ พอพ่ายแพ้ทิฐิมานะผ่อนคลายลดลงเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเทศน์สอน
อ๋อ
สุดท้ายก็ท้าวชมพูบดีก็นะครับ ได้ถึงบรรลุธรรมเนาะ ได้เป๋นอริยบุคคลในพุทธศาสนา
อ๋อ ได้เป๋นพระอริยบุคคลเลย โอ้ แสดงว่า
คือตรงเนี้ย อันนี้ก็คือเป๋นตำนานที่มาของคาถาพระมหาจักรพรรดิเนาะ
อ๋อ ตี้มาตี้บทสวดตี้หลวงปู่ดู่เปิ้นรจนาขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ใช่ เอามาจากพระสูตรตรงนี้ แต่คำว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย อันนี้เป๋นอีกส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา
อ๋อ นี่คือในพระไตรปิฎกตี้เปิ้นเขียนไว้
ใช่ครับ มันเป๋นส่วนหนึ่ง
มันเป๋นไงครับ
คือถ้าอู้ถึงคำว่าพระเจ้าจักรพรรดิอย่างตี้บอกว่าเป๋นเลิศทางโลกเนาะ
ครับ
ก็คือสุดยอดทางโลกเนี่ยก็คือพระเจ้าจักรพรรดิ
ใหญ่ที่สุดในโลกละ
ดีที่สุดทุกอย่าง
เออ ครับ
บริบูรณ์ทุกอย่าง แต่ก๋านจะไปเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย มันก็มีขั้นตอนมันอยู่
อ๋อ เฮาสามารถเป๋นได้กะ
เฮาทุกคนสามารถเป๋นได้
เป๋นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยนะ
ใช่ แต่ว่าก็ต้องมีรูปแบบเนาะ ต้องมีวิธีก๋านไปสู่สิ่งนั้น
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าใผจะอยากเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย มีวิธีก๋านหื้อคุณทำ
มีวิธีก๋านอยู่ มีแพทเทิร์นที่เรียนรู้
<laughs> มันเป๋นไงครับ แพทเทิร์น
แต่ว่าก็อย่างตี้ว่าถ้าในก๋านทำบุญทางพระพุทธศาสนาเนาะ
เออ ครับ
ก็จะอู้ถึงเรื่องอานิสงส์ก๋านทำบุญ
อ๋อ
อย่างเช่นทำบุญในตี้ว่า เพราะว่าทำบุญแล้ว <coughs> สามารถปรารถนาเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิได้
ก็คือถ้าคุณทำบุญต๋ามสเต็ปเนี่ย
ใช่
คุณจะได้เป๋นพระเจ้าจักรพรรดิครองโลกทั้งหมด
ใช่ ใช่
แล้วมันมีทำอย่าง
เช่น อาทิเช่น อย่างเช่น เป๋นประธานกฐิน
อ๋อ ต้องเป๋นประธานกฐิน วัดไหนก็ได้
แล้วแต่เลยได้หมด
เออ
หรือว่าเป๋นประธานสร้างพระพุทธรูปใหญ่
องค์พระประธานเนาะ
พระประธานเนาะ อ๋อ หรือว่าอาจจะเป๋นส่วนของก๋านทำในสิ่งอื่นตี้เป๋นกุศลใหญ่ในพระพุทธศาสนา
อันนี้คือขั้นตอนของมัน
ใช่ ก็คือสร้างทำทาน ฮักษาศีล เจริญภาวนาไป แล้วก็ทำบุญใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา แล้วก็ตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระมหาจักรพรรดิ
อ๋อ คือเฮาจะต้องตั้งความปรารถนาที่อยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก่อน
ครับ
แล้วก็ถือศีล ทานศีลภาวนา
ครับ
ทานนี่ก็จะต้องเป็นประธานบุญใหญ่ๆ
ใช่
เช่นบุญกฐินสร้างพระประธาน
หรือว่าอย่างเช่น เป็นเจ้าภาพสังคายนาพระไตรปิฎกอย่างเงี้ย
โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ
ก็ต้องอั้นนะ เพราะว่าอยากเป็นใหญ่ก็ต้องลงทุนใหญ่ แต่ว่าของพวกนี้มันไม่ใช่ว่า <coughs> เฮาบ่จ๋ำเป๋นว่าต้องทำทีละเยอะๆ มากๆ เฮาก็ค่อยๆ สะสมไป
อ๋อ ก็คือจาตินี้ก็ทำมอกอิ้ง แหมจาตินึ่งก็ทำสะสมไปเรื่อยๆ
เหมือนตี้เปิ้นว่าเฮา เหมือนเฮาตักน้ำใส่ตุ่มน่ะ ค่อยๆ เติม เดี๋ยวมันก็เต็มคนเดียว
อ๋อ เดี๋ยวบารมีก็เต็ม
<coughs> ครับ มันเป๋นขั้นตอน
แล้วทีนี้สมมติเฮาสะสมแล้วบุญเฮาเต็มแล้ว มันจะเป๋นยังไงครับ พระเจ้า
ก็อย่างตี้ผมว่า <coughs> ก๋านสะสมคืออันตี้หนึ่ง ตั้งปรารถนาก่อนเนาะ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็สะสมบุญเพื่อไปถึงตรงนั้น ถ้าเปรียบเทียบง่ายก็เหมือนเฮาตั้งเป้าหมายว่าเฮาจะไปแอ่วอเมริกา
ครับ ครับ
เฮาก็ต้องมีเป้าหมายไปแอ่วอเมริกาเสร็จ เฮาจะแน่ได้ไป เฮาก็ต้องเก็บเงิน
เออ ถูก
ในตี้นี้เฮาก็สะสมศีล สมาธิ ปัญญา บุญเฮาไป พอถึงเวลามันได้ถึงมรรคถึงผลมาละ มันก็จะส่งผลละ
ก็คือเต็มคาบมาละ เต็มมาละ
ใช่ ก็เหมือนเฮาเก็บเงิน สมมุติว่าไปอเมริกางบ 800,000 ตอนนี้เฮาเก็บสตางค์ได้ 800,000 แล้ว เฮาก็พร้อมตี้จะโบยบินมาละ
เออฮะ
ครับผม พอถึงตรงนั้นมันก็จะเป๋นจุดเป๋นวาระละ แต่ว่าเรื่องของก๋านปรารถนามันคงบ่ได้มีคนปรารถนาแค่คนเดียวเนาะ
อ๋อ มันก็มีหลาย
มันก็อาจจะมีหลายๆ คน เพราะฉะนั้นใผจะได้เป๋นก่อนเป๋นหลังก็แล้วแต่ว่าใผสะสมมาก่อนมาหลัง
ใผได้เต็มก่อน ว่าง่ายๆ ก็ได้เป๋นก่อน
ใผทำได้ถึงเป้าก่อนเนาะ เอาง่ายๆ คนนั้นก็ไปก่อน เป๋นก่อน
เออ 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 เข้าใจ๋
ทีเนี้ยพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย พอบุญสมบูรณ์ละ ก็เกิดจะไปเกิด อาจจะไปเกิดในยุคสมัย เช่น ยุคนั้นอาจจะบ่มีพระพุทธศาสนาเลยก็ได้
ฮะ มาเกิดยุคตี้บ่มีพระพุทธเจ้าไง
หรือว่าอาจจะมีก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่วาระ
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่วาระ
ได้หมด
เพราะว่ายุคโลกเฮาเนี่ยมันมีก๋านเปลี่ยนแปลงเนาะ
เออ ถูก
บางช่วงมันก็เจริญ บางช่วงมันก็เสื่อม
เออ
บางช่วงมันก็บ่มีศาสนา บางช่วงก็มีศาสนา แล้วแต่เหมือนกั๋น ถ้าอย่างสมมติไปเกิดนะครับ ในยุคตี้บ่มีพระพุทธศาสนา ก็จะมาเกิด อาจจะเกิดมาเป๋นพระราชาก่อน เสร็จแล้วก็สร้างบุญบารมีต่อเพื่อเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิ
อ๋อ คือว่ายังบ่ได้มาเกิดเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิเตื้อ จะเกิดมาเป๋นพระราชาก่อน
ใช่ ก็ต้อง
ในช่วงตี้ยังบ่มีพุทธศาสนาเตื้อ
อาจจะมีศาสนาอื่นก็ได้ อาจจะมีศาสนาพราหมณ์
อ๋อ แต่พุทธศาสนายังบ่มี
ใช่ ก็คือสร้างบารมีเพื่อจะเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิ วิธีก๋านสร้างบารมีก็คือ ทานศีลภาวนา
เออ ครับ
รักษาอุโบสถศีล ถือศีลแปดทุกวัน อย่างเช่น อาจจะทุกวันเพ็ญนี้เนาะ
วันพระ
วันเพ็ญวันพระ แล้วก็สร้างสมบุญบารมีไปเรื่อยๆ พอบุญบารมีเต็มตี้ละ สมบัติจักรพรรดิจะขึ้นมาเอง
คือว่าต๋อนนั้นเฮาเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วยัง
อ๋อ ก็อย่างตี้ผมว่าถ้าสะสมถึงเต็มวาระละ
ปุ๊บ ก็ลงมาเกิดเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิ
มาเกิด
และจะมีสมบัติจักรพรรดิขึ้นมา
ก็คือฮู้เป้าหมายตั๋วเอง ชาติเนี้ยฉันจะมาเกิดเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิละ
เออ
ฉันก็ต้องสะสมบุญ ก็คือทานศีลภาวนาก่อน
เออ
พอบุญเต็มละ บุญพร้อมละ ต๋อนเนี้ยสมบัติจักรพรรดิเขาฮู้หน้าตี้เขา เขาจะขึ้นมาเองละ
คือสมบัติจักรพรรดิเนี่ย มันเป๋นสิ่งตี้เฮาสะสมแม่นก่อ
ก็คือมันเอาง่ายๆ มันเป๋นของก๋างตี้อยู่ในโลกเนาะ
อ๋อ คือมันเป๋น เหมือนอย่างสมมุติประเทศไทยเนาะ
ใช่
แล้วเฮาเกิดมาเป๋นพระมหากษัตริย์เฮาได้ครองประเทศไทยอะคือประเทศไทยมันมีของมันอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ของมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วเฮาได้เกิดมาครอง
ใช่ อ๋อ คือมันเป๋นสมบัติผลัดกั๋นชม
อ๋อ ครับ
แต่คนจะได้ชมก็ต้องเป๋นคนมีบุญเท่านั้น
เออ ถึงจะได้มา
บ่ใจ้คนทั่วๆ ไปจะได้
เข้าใจ๋ครับ
พอทำถึงวาระบุญมันเต็มละ ถึงพร้อมละ สมบัติจักรพรรดิจะขึ้นมาเอง
เออ ไอ้ตี้มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะตี้ควรค่าแก่คนตี้มีบุญต้องครอบครองเนี่ยนะ
ใช่ครับ <coughs> สมบัติจักรพรรดิตั๋วแรกก็คือจักรแก้ว
จักรแก้ว อ๋อ กงจักรอะ
ใช่ กงจักร จักรแก้วเนี่ยเปิ้นว่าต๋ามต๋ำนานเนี่ย จะอยู่ในใต้มหาสมุทรลึก ลึกเปิ้นว่าลึกประมาณ 84,000 โยชน์
แม่สมมุติโลกเฮานี่นะ
ใช่
จักรแก้วอยู่ในหั้น
พอถึงวาระน่ะ จักรแก้วจะฮู้หน้าตี้ตั๋วเก่า
มันจะขึ้นมาเอง
เปิ้นจะขึ้นมาคนเดียว
อ๋อ
เพราะว่าใบจักรเนี่ยเป๋นแก้ว แต่ดุมจักรเป๋นแก้วอินทนิล ประดับด้วยเพชรและเงิน
คือดวงจักรคือตังก๋างมัน
ครับ ดุมมัน ดุมมัน
อ๋อ ดุมมัน ดุมจักร เป๋นหยังก่อ
ดุมจักรเป๋นแก้วอินทนิล
หินแดงอินทนิลแล้วรอบๆ
รอบๆ เป๋นซี่จักรหรือใบจักรเป๋นแก้ว
อ๋อ เป๋นแก้ว แล้วอันใหญ่เหรอครับ
ก็ โอ้ ความกว้างความยาวบ่ใจ้ธรรมดา เพราะว่ากว้างเป๋น 16 โยชน์ปู้น
โอ้ 16 โยชน์
ครับ แต่ว่าสามารถย่อขยายได้
อ๋อ คือมันเหมือนกระบองหงอคงเนาะ ยืดหดได้ประมาณนี้นะครับ
ครับ แล้วก็
อ๋อ
สามารถที่จะใจ๊ในเรื่องของการเดินทางไปยังโลกอื่นๆ ได้ตวย
หมายความว่าเฮาขี่มันไปกะ
ก็คือเปิ้นว่านั่งจักรแก้วไปเนาะ
อ๋อ คือเหมือนเป๋นยานพาหนะได้
เหมือนกับเป๋นยาน
ไปอวกาศได้ จากอื่น เออ ครับ
ครับ ที่สามารถจะเดินทางไปต่อได้
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่ว่าพระเจ้าจักรพรรดิมีความต้องการก่อน
อ๋อ ถ้าต้องก๋านก็สามารถนั่งขี่ไปได้
ใช่ นั่งขี่ไปได้ <coughs> เช่น อาจจะไปยังโลกอื่น ทวีปอื่น
ครับ
ทวีปนี่คือหมายถึงว่าบ่ใจ้ยังในโลกเขาเนาะ เป๋นดาวดวงอื่น
อ๋อ ทวีปนี่หมายถึงตั้งดาวว่าง่ายๆดาวศุกร์
ตั้งดาว
ดาวพุธอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้จะเลยไปแหม
ฮะ เลยไก๋กว่าจักรวาลจ๊างเผือกนี่
ใช่ เพราะว่าอยู่ขอบจักรวาลเอาไปแหม
คือสามารถนั่งจักรแก้วเนี่ย ไปได้หมดทั่วจักรวาลว่าง่ายๆ
ใช่ โอ้ นะครับ อันนี้เป๋นในเรื่องของตี้เปิ้นว่าเนาะ
อันนี้คือสมบัติชิ้นตี้หนึ่งละจักรแก้วอยู่ใต้ทะเลลึก
สมบัติ ใช่
สามารถเอามาเป๋นยานพาหนะ ไปไหนก็ได้ในจักรวาลนี้
แล้วก็เป๋นอาวุธได้ตวย
เออ มันเป๋นจักรเหรอ
ก็คือถ้าสมมติว่ามีคนคิดร้ายพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย จักรแก้วก็จะเคลื่อนที่ไปจัดการสิ่งเหล่านั้นได้ทันที
อ๋อ แล้วเฮาได้สั่งบ่ ได้สั่ง
เขาฮู้โดยภาวะ
อัตโนมัติเลย
ครับ
โอ้ แล้วอันชิ้นตี้สอง
ชิ้นตี้สอง หลังจากจักรแก้วก็ต้องมีช้างแก้ว
ช้างแก้ว เออ จะอันนี้ตั๋วใหญ่ครับ
ช้างแก้วเนี่ยตั๋วใหญ่กว่าช้างปกติ กำว่าแก้วเนี่ยบ่ได้หมายถึงว่าเป๋นจ๊างเป๋นตั๋วเป๋นแก้วเนาะ
เออ แล้วมันเป๋นไง
แต่เป๋นช้างตี้วิเศษ
ช้างแก้ว อ๋อ เปิ้นฮ้องว่าช้างแก้วคือช้างวิเศษ
ใช่ ช้างนี่ต๋ำนานเปิ้นว่า <coughs> มาจากป่าหิมพานต์
ป่าหิมพานต์นี่จ๊างน้ำเลย
อ๋อ มันมีหลายสกุล
อ๋อ มีหลาย มีหลายสกุล
ในป่าหิมพานต์จะมีสัตว์แปลกๆ ตี้เฮาเคยได้ยิน พวกกินนารีเนาะ มีสัตว์อื่นๆ เยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ว่า <coughs> จ๊างแก้วน่ะ จะอยู่ในป่าหิมพานต์
ครับ
พอถึงวาระเขาฮู้ว่ามีผู้มีบุญจะมาเป๋นพระจักรพรรดิอะ เขาจะเดินทางมาคนเดียว
จะออกมาจากป่าหิมพานต์
แม่นครับ
มาหาพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย
ใช่ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
อ๋อ จ๊างนี่นะ
ครับ เป๋นจ๊างเหมือนจ๊างเผือก เนาะแล้วก็งาเนี่ยเพราะว่าสามารถเปล่งแสงออกมาได้ถึงแสง6ประการ
แสงหกประการนี่คืออย่างครับ
ก็คือไม่แสงหลายๆสี
อ๋อมีหกสี
หกสี
งาของ
งา
จ้างนี่ไหน
ของช้างแก้วเนี่ย
เปล่งสีได้หกสีโอ้ไม่ธรรมดาเลย
นะครับ ก็สามารถที่พระเจ้าจักรพรรดิเวลาอยากจะเดินทางไปไหนก็สามารถที่จะนั่งช้างแก้วไปขี่ช้างแก้วไป
มีไฟส่องเรียบร้อย
ประมาณนั้น เพราะว่า แม้จะเดินทางไปรอบจักรวาลเนี่ยไปเจ้าสมมติว่าออก6 โมงเนี่ย11 โมงก็พลิกมาถึงที่ละ
เว้ยขนาดนั้นเลย
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีความเร็วสูง
อ๋อมันเป็นทิพย์เนาะเพราะว่ามันเป็นทิพย์เนาะ
ครับเป็นที่ นอกจากช้างแก้วก็มีม้าแก้ว
ม้าแก้วมั้ง
ม้าแก้วก็เป็นม้าวิเศษ
แต่ไม่ใช่แก้ว
ไม่ใช่แก้วแต่ตำนานปรากฏว่ามาจากป่าหิมพานต์เหมือนกัน
เป็น อ๋อจ้างแก้วกับม้าแก้วนี่ลูกหิมพานต์มา
ใช่ครับ ม้าแก้วเพราะว่าหัวเนี่ยสีดำเหมือนกับปีกนกกา
หัวดำ
หัวเนี่ยหัวศีรษะเนี่ยมีสีดำเหมือนกับปีกนกกา
เออ เออ เออ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นสีขาว ขาวล้วน
หัวดำแต่ตัวขาวมีปีกเหรอ
ขาวล้วน มามีปีก
มันมีปีกเป็นแม่ไปได้เนาะ
ปากแดงแล้วก็ตีนแดงสีข้างสีเท้าสีแดง
แทลิปเดี๋ยวก็ปากแดงครับใช่กัน
ก็บอกว่าอาจจะเป็นความสวยงามของเพื่อนเนาะ
แล้วไงครับ
เท้าแดงสีเท้า
อ๋อปากกับเท้านี่แดงหัวดำแต่ตัวขาว
ครับ ครับ
อ๋อนี่คือแม่แก้ว
ใช่ก็มีความพิเศษเหมือนกันก็เป็นม้าที่วิ่งได้ไวเหาะเหินเดินอากาศได้
อ๋อกับเป็นยานพาหนะได้
ใช่แต่ว่าช้างแก้วกับม้าแก้วอย่างที่บอกว่าถ้าถึงวาระคนที่มีบุญเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยของพวกนี้เขาจะมาหาเจ้าของคนเดียว แต่ถ้าหมดบุญพระเจ้าจักรพรรดิมูนี้ก็จะหนีหายสลายไปที่อื่นละ
ปิกไปอยู่ที่เก่า
ปิ๊กไปอยู่ที่เก่า
จักแก้วก็ลงไปก้นทะเล
ใช่
จ้างม้ากับปิกไปป่าหิมพานต์อ๋อ
ครับ ต่อมาคือช้างแก้วม้าแก้วเนาะอันนี้ดวงแก้วมณีโชติ
ดวงแก้วมณีโชติ
ดวงแก้วมณีโชติก็คือเป็นดวงแก้วที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวเอาไว้ควบคุมสมบัติพระจักรพรรดินี่แหละ
เป็นหน่วยกลมๆเหรอ
เป็นหน่วยกลมๆ
เอาไว้อย่างก็
เอาไว้ควบคุมดูแลสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ
เป็นรีโมทไง
อ๋อมันคือหมายถึงว่ามันจะเป็นลักษณะของคือเป็นเครื่องควบมือควบคุมดึงดูดเอาทรัพย์สินสมบัติต่างๆมา
ก็คือไอ้ดวงแก้วเนี่ยมันจะคอยควบคุมสมบัติต่างๆ
ครับ ใช่ แล้วก็สามารถที่เปล่งแสงสว่างได้ด้วย
ดวงแก้วนี่ไหน
ครับ
ต้นห้องอย่างเหรอ
ดวงแก้วมณีโชติ
ดวงแก้วมณีโชติอันนี้มันอยู่ที่ไหน
ครับ อันนี้เพิ่นว่าตามตำนานเพิ่นว่าอยู่ที่ ภูเขา ภูเขาแถวแถวกรุงราชคฤห์ แต่ว่าจะมียักษ์ดูแลประมาณ100,000 ตน
ที่อินเดียประกันนะครับ
ก็มองว่าราชคฤห์อาจจะเป็นที่อินเดียหรือที่ไหนผมว่ามันล่วงเลยมันเมินเนาะ
อ๋อก็คือดวงแก้วเนี่ยจะอยู่ที่เมืองราชคฤห์
ครับ ครับ
ถ้าจำไม่ผิดว่าจะอยู่แถวอินเดียเนี่ยแต่จะมียักษ์รักษา
ก็ มียักษ์รักษาพอถึงเวลาก็จะเคลื่อนมาเอง
อ๋อมาหาพระเจ้าจักรพรรดิเอง
จะเคลื่อนมาเคลื่อนที่มาถึงเมืองที่มันมีปรากฏอยู่ที่เมืองที่มีพระเจ้าจักรพรรดิแล้วจะเคลื่อนเข้าไปอยู่ที่คลังสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ
เอาแล้วคลังสมบัตินี่อยู่ไหนอยู่ในเมือง
ก็อยู่ในเมืองก็เป็นที่เก็บสมบัติทุกอย่างของพระเจ้าจักรพรรดิ
จักแก้วแม้แก้วจางแก้วอยู่ในคลังนั้น
ครับก็คือเอาง่ายๆ
อ๋อ
ถ้ามีดวงแก้วจักรพรรดิเนี่ยมันจะดึงดูดสมบัติทุกอย่าง
ก็คือไอ้ตัวนั่นแหละเป็นตัวห้องสมบัติอื่นๆของพระเจ้าจักรพรรดิมา
ใช่ ครับ
อ๋อ
คือคนที่มีอยู่ในพระเจ้ายุคพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจะมีความอดความอยาก มีดวงแก้วเนี่ยสามารถเลี้ยงคนทั้งโลกได้
ดวงแก้วไอ้ไหนหมายความว่าประชากรอย่างที่อยู่ในเมืองเนี่ย
ครับ
มันจะยังมันเสกของหื้อได้กับว่าไง
ก็คือเหมือนเอาง่าย ถ้าเขาต้องการอย่างเขาก็มันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาอยู่ที่เมือง
อ๋อ สมมุติอยากไก่ย่าง
ก็
ดวงแก้วนี่ดึงดูดไก่ย่างเข้ามา
ดึงดูดเป๋นพวก เอา อาจจะเป๋นทรัพยากรก็ได้
อ๋อ เป๋นทรัพยากร เป๋นไก่เป๋นหยังเข้ามา อ๋อ
อยากได้หยังก็มันจะมีเข้ามา
อ๋อ เข้าใจ๋ เข้าใจ๋
แล้วก็นอกเหนือจากดวงแก้วเนาะ ก็นางแก้ว
นางแก้วนี่แม่ญิงอะ
นางแก้วนี่เป๋นผู้หญิง ถือว่าเป๋นผู้หญิงตี้มีบุญที่สุดในโลก เพราะเป๋นคู่บารมีของพระเจ้าจักรพรรดิ
อ๋อ ราชินีกะ
โอ้ ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่าราชินี
เอาง่ายๆ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็อย่างว่า super king of king เนาะ เอาง่ายๆ
ก็คือว่าเปิ้นแบบเป๋นกษัตริย์ปกครองโลกและดาวอื่นๆ
ประมาณนั้น <coughs> อย่างนางแก้วเนี่ย ถ้ามาเกิดในโลกเฮาเนี่ย ก็ต้องเป๋นผู้หญิงตี้มีบุญที่สุด
เออ แม่น
ถ้าบ่มีใครตี้เป๋นผู้หญิงในโลกใบเนี้ยตี้มีบุญมากที่สุดต๋อนนั้น เปิ้นก็จะมาจากทวีปหรือดาวอื่นๆ
อ๋อ คือถ้าโลกเฮาเนี่ย โลกมนุษย์เฮานี่นะ
ครับ
ดาวโลกเฮานี่ ถ้ามีคนมีบุญ
ครับ
มาเกิด คนนั้นก็จะเป๋นนางแก้ว
แต่ว่าถ้าหาคนมีบุญตี้เป๋นผู้หญิงในโลกเฮาต๋อนนั้นบ่ได้เนี่ย
ณ จังหวะตี้พระเจ้าจักรพรรดิมาเกิดถ้ายังบ่มีแม่ญิงตี้มีบุญนั้นเตื้อ
ครับ ครับ
ก็จะต้อง
ไปเอาตี้อุตรกุรุทวีป
ก็คือดาวอื่นมา
ใช่ อ๋อ เปิ้นก็จะเหาะมาเองด้วยบุญพระเจ้าจักรพรรดิ
อันนี้เป๋นมนุษย์ต่างดาวมาเลยนะ
ก็จะว่าอั้นก็ได้ เป๋นมนุษย์ต่างดาวก็ได้
<laughs>
แต่ว่า <coughs> เปิ้นว่านางแก้วเนี่ย ถือว่าเป๋นผู้หญิงตี้งดงามที่สุด เอาว่าตี้ซื่อตี้เฮาหันว่าคนตี้งามที่สุดในโลกเนี่ย อันนี้ถือว่าเทียบบ่ได้กับนางแก้ว
นี่มันถือว่าหน่อมแนมไง นางงามจักรวาลนี่บ่ต้องอู้เถิงเนาะ
ก็คืองามทุกอย่าง และตี้สำคัญนางแก้วเนี่ย ตี้เปิ้นว่ามีรัศมีก๋ายแผ่ซ่านออกไป 10 ศอก
มีออร่าว่าง่าย
จะประมาณ ถ้ากำบ่าเดี่ยวเปิ้นฮ้องออร่าเนาะ แผ่ซ่านออกไป 10 ศอก
โอ้ ออร่า 10 ศอกนี่ ปะต่อไก๋เหมือนกั๋นเนอะ
<coughs> เพราะนั้นตี้ฮ้องว่านางแก้ว เพราะว่าเมื่อคืนน่ะเรืองแสงได้ เปิ้นเลยฮ้องว่านางแก้ว
อ๋อ คือตั๋วแค่มีแสงสว่าง
ใช่ครับ มีแสงสว่างออกมา
อ๋อ
ทีเนี้ยนางแก้วเนี่ย เพราะว่าเนื้อตั๋วนางแก้วเนี่ยเป๋นทิพย์
เป๋นทิพย์ใหญ่ครับ
หมายถึงว่าถ้าพระเจ้าจักรพรรดิฮ้อนเนาะ ตั๋วนางแก้วจะเย็น
อ๋อ
หรือว่าเวลาพระเจ้าจักรพรรดิหนาว ตั๋วนางแก้ว
ก็จะอุ่น
อ๋อ ประมาณนี้
คือกอดได้ทุกเวลาว่าง่าย
แล้วก็เปิ้นว่ากลิ่นตั๋วเนี่ยหอมเหมือนกลิ่น เปิ้นฮ้องว่าหอมเหมือนกลิ่นแก่นจันทน์ผสมกับกลิ่นไม้กฤษณา
อันนี้คือกลิ่นของนางแก้ว
กลิ่นตั๋ว กลิ่นตั๋วเปิ้น
คือทั้งหอม ทั้งอุณหภูมิดี มีแสงสว่าง
สวยข้างนอกข้างใน <laughs> ประมาณจะว่า
ครบหมด
ว่า แล้วแม้แต่เปิ้นว่าเวลาอ้าปากอู้เนี่ย จะเป๋นกลิ่นดอกบัวออกมา
ดอก นี่ขนาดกลิ่นปากนะ
ครับ ก็คือสุดยอดของความดีงามประเสริฐทุกอย่างอะ อยู่ในผู้หญิงคนเนี้ย แต่ว่าอย่างตี้บอกว่า ถ้าพระเจ้าจักรพรรดิบ่อยู่ละ นางแก้วก็ปิ๊กไปดาวเขาเนี่ย
ปิ๊กดาวเขาไป
ปิ๊กดาวเขาไป <coughs> มีช้างแก้ว ม้าแก้ว
นางแก้ว ดวงแก้วมณีโชติ จักรแก้วห้าละ
จักรแก้ว แล้วก็นางแก้วไว้เนาะ ต่อมาคือขุนคลังแก้ว
ขุนคลังแก้วนี่คือหยังครับ
ขุนคลังแก้วก็คือเป๋นคล้ายๆ เหมือนกับว่าเป๋นคนตี้คอยไปหาสมบัติในแผ่นดิน
อ๋อ เป๋นลูกน้อง
เป๋นลูกน้อง
อ๋อ
คือพระเจ้าจักรพรรดิอย่างเช่น อยากจะได้ทองเนี่ย
ครับ
ขุนคลังแก้วก็มีหน้าตี้ไปเสาะแสวงหา
เอาทองมา
แต่จะมีภาวะเป๋นทิพย์ คือมีต๋าตี้เป๋นทิพย์ สามารถเอ็กซเรย์หรือสแกนผ่อว่าทองมีตี้ไหนเนี่ย
อ๋อ ก็คือไอ้ขุนคลังแก้วเนี่ย อยากได้ทองนี่มาสแกนฮู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ใช่ครับ มีเรดาร์
ครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ที่เขาว่าจากแก้วเนาะ
อ่าฮะ
ช้างแก้วม้าแก้ว
อ่า
ดวงแก้วมณีโชติ
อ่านางแก้วแล้วก็ขุนคลังแก้ว
แล้วก็นางแก้วแล้วกี้ก็ขุนคลังแก้วแล้วก็สุดท้ายก็คือขุนพลแก้ว
นักรบกันอ่ะ
นักรบก็คือถือว่าเป็นนักรบคู่ใจของพระเจ้าจักรพรรดิ
นี่เป็นรบกับไผ่กับที่เขาคลองดึงหมดเลยเนี่ย
ก็คือเอาง่ายถ้าไข่ขึ้นมาไล่แกจะเป็นคนจัดการ
นี่เลยขุนคลังแก้วคนจัดการ
ส่วนมากเพื่อนว่าอาจจะเป็นลูกคนโตเป็นพระโอรสองค์โตของพระเจ้าจักรพรรดิ
อ๋อจะล้มบัลลังก์
มาล้มก็คือว่าคอยเหมือนค้ำยันบัลลังก์ไว้
ฮะไม่ใช่กัน อ๋อก็คือว่าไอ้ขุนพลแก้วเนี่ยเปรียบเสมือนลูกคนโต
ครับ ก็อาจจะเกิดเป็นลูกคนโตเลยก็ได้
อ๋ออาจจะเกิดเป็นลูกคนโตเลยก็ได้
เพราะว่าเพื่อนว่าเนี่ย <coughs> ตำนานเพราะว่าพระเจ้าจักรพรรดินี่มีพระโอรสเป็นปันองค์วะเนี่ย
อ๋อ โอ้กับยังว่ากับเมียงามไงนางแก้วไง
ครับ
<laughs> นั้นลูกก็นักหน่อย
อาจจะมีกับเมียอื่นๆก็ได้ <coughs> แต่ว่าหมายถึงว่า ลูกเนี่ยก็คือมีหน้าที่คือช่วยสนับสนุนพ่อ
เออเออ
เป็นคนที่มีคุณธรรมเนาะ
อืมอืม
แล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาคอยค้ำชูราชบัลลังก์ช่วยเหลืองานแบ่งเบาภาระพระเจ้าจักรพรรดิ
นี่คือหน้าที่ขุนคลังแก้ว
หน้าที่ของ
เออขุนพลแก้ว
ขุนพลแก้ว
ขุนพลแก้ว
นะครับอันนี้คือสมบัติจักรพรรดิที่เกิดจากบุญบารมีเปิ้ล
อ๋อ
ทีนี้ก็อย่างที่ว่าคำว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมันไม่ได้สืบทอด <coughs> โดยสายเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระเจ้าจักรพรรดิองค์เก่าเนี่ย สมมติว่าสวรรคตไปตายไปเนี่ย
เออตายไป
สมบัติจักรพรรดิเราเนี่ยก็จะคืนสู่ที่ที่เขาเคยอยู่
ลูกเลิกกับไม่ได้ละเพราะถือว่าคุณไม่ใช่คนที่ได้รับเลือกหรือมีบุญ
เอามาได้ ใช่ ใช่
อืม
นอกจากว่าคุณจะสร้างทานศีลภาวนาขึ้นมา
เต็มภูมิละคุณถึงจะลงมาเกิด
ครับ แล้วเมื่อคุณมีกำลังเนี่ยของพวกนี้จะมาหาคุณเอง
อืม
นะครับมันไม่ใช่ของที่มากันง่ายๆทุกคน แต่ว่าอย่างที่ว่าถามว่าปรารถนาได้ปรารถนาได้แต่จะเป็นได้นี่เป็นแถมเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ดำเนินตามแนวทางต่างที่มีการบอกนะครับมีการแจ้งไว้ที่เราไปศึกษาในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็สามารถไปสู่ตรงนี้ได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร
อ๋อเพราะมันสะสมเมิน
ครับผมแต่ว่าถ้าในแง่ของคำสอน <coughs> ของพระพุทธศาสนาเนี่ยถึงแม้ว่าพระเจ้าจักรพรรดิจะเป็นบุคคลที่มีความเป็นเลิศทางโลกเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตในทางโลกยังมีความสุขมากมายแต่สุดท้ายก็ยังต้องตายอยู่ดี
เออ
ยังคือต้องมีโอกาสที่จะเวียนว่ายตายเกิด <coughs> อาจจะเกิดไปสู่ในภพภูมิที่ดีกว่าเดิม <coughs> หรือภพภูมิที่แย่กว่าเดิม
อืม
ซึ่งสุดท้ายอย่างที่บอกว่า มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อย่าง นะครับก็เป็นแค่การเสพความสุขชั่วครั้งชั่วคราว
อืมอืม อืม
ซึ่งจริงตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาสอนถึงเรื่องของการ แนวทางที่ประเสริฐดีที่สุดก็คือการบ่ต้องมาเกิด ก็คือไปสู่
หลุดพ้นนิพพานไป
หลุดพ้นไปสู่ทางของมรรคผลพระนิพพาน
ครับ
นะครับเพราะนั้นแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยในแง่ของแนวความคิดของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งที่สอนให้คนเนี่ยระลึกยึดมั่นในทานศีลภาวนาอย่างน้อยการเดินทางในทางที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิมันก็ต้องเป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าต่อไป
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคนเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ก็อาจจะเข้าสู่ความเป็นอริยะบุคคลตั้งแต่พระโสดานะครับโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์แล้วก็สามารถที่เข้าถึงพระมรรคผลพระนิพพานได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าจักรพรรดิ
แม่นครับ
ซึ่งมีในพระไตรปิฎกเป็นตำนานดังนั้นใครสามารถไปหาอ่านรายละเอียดได้นะครับ
มีในพระไตรปิฎก ครับ
ซึ่งอาจารย์จืดก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ไอ้สมบัติไอ้อย่างหมู่เนี้ย สิ่งดีๆ เนี่ย มันแค่ชั่วคราวนะครับ มีไปสุดท้ายมันก็หมดไปนะ ทางที่ดีที่สุดคือ
ไปพระนิพพานเนาะ
ไปพระนิพพานนี่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องพระเจ้าจักรพรรดินะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานเรื่องเล่าเอาม่วนขอลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ